วันนี้ออยจะพาทุกคนไปชมแสงแรกของวันก่อนใครนะครับที่ผาชะนะไดตีสามล้อหมุนออกจากบ้านนะครับอากาศเย็นจัดที่เห็นคือหมอกนะครับทุกคนมาถึงอุทยานนะครับก็ซื้อตั๋วเลยครับทุกคนผู้ใหญ่คนละ สี่สิบ แล้วก็ค่ารถยนต์อีก สามสิบ บาท
ในส่วนของเวลาขึ้นและเวลาลงอุทยานนะครับ ทางอุทยานจะกำหนดเวลาไว้นะครับ ตามนี้เลย พอถึงด้านบนก็รีบตรงไปที่หน้าผา และข้างหน้าของเราคือแสงแรกและทะเลหมอกในเช้านี้ และนี่คือภาพเบื้องหลังนะครับ สายหมอกที่แสนสวย คนเยอะมาก เมื่อใกล้เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ก็เตรียมตัวลงไปข้างล่างกันนะฮะ ถ้าลงไม่ทันตอนนี้ก็น่าจะเป็นรอบบ่ายสองนะครับทุกคน กลับแล้วนะผาชะนะไดแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ and thank you for watching.